ให้พี่ก็มาเอาให้พี่ก็มาเอาขวดเนาะ มาเอาขวดมาเอาขวดเก็บขวดไว้ให้ <coughs> เก็บขวดไว้ให้ก็จะมีเตาอังโล่กระทานก็ไว้ตรงนั้นแหละครับขวดเอามาขนมาเลย ขวดแล้วก็กล่องกระดาษเอาไปเลยเหอะขนไปเหอะ หมดไหมเนี่ยเที่ยวหนึ่ง อ่ะแล้วเข็นกลับมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ ฮะ
เขาร้านไม่เปิดเหรอ
เปล่าอันนี้ไปเก็บมา
อ๋อโอเคโอเคคิดว่าเอ๊ะ <coughs>
ไปเก็บมาจากนู้นแล้วก็ออกมานี่
แล้วนี่พักอยู่ไหนอ่ะ
นี่ตรงโรงฐานเนี่ย
อ๋อโรงทานซอย7
จ้า
อ๋อเมื่อก่อนก็ให้คนในโรงทานนะตอนแรกๆให้คนที่อยู่พัฒนาการทีนี้ เขาอายุเยอะเราพระลูกชายเขามารับไปอยู่ที่แถวแม่ฮ่องสอน
อืม
เก็บให้เขานานมากแล้วทีนี้ก็เขาไปอยู่แม่ฮ่องสอนก็เลย ให้พี่อีกคนอ่ะคนตัวเตี้ยๆที่อยู่โรงทานอ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อเห็นแกนานแล้วเหรอจำชื่อแต่ไม่รู้จักชื่อแก
อืม
แล้วแกมาเอาไป2-3 รอบมั้งแล้วแกก็หายไปอ่ะ ไม่รู้ว่าแกไปอยู่ที่อื่นแล้วหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
<coughs> นี่ก็มาเอารอบที่2แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วผมจะเก็บไว้ให้อีก
ได้
เก็บไว้ให้ถ้าว่ามันพอมีก็ผมเดี๋ยวผมจะเรียกเข้ามาเอา
จ้ะ ก็ไปอยู่ตรงที่อยู่ข้างหลังร้านอาหารเนี่ย
หลังร้านอาหารอ๋อร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านแรกเนี่ย
ร้านอาหารของอิตาเลียนนะ
ใช่ใช่
อ๋อบ้านอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออก็อยู่ตรงนั้นนะกันเขาเช่าที่จอดรถตรงนั้นนะ
อ๋อ
ให้ลูกค้ากินเข้าไปจอดนั่น
อ๋อ
อืม
ก็ไปอาศัยที่เขาได้ หรือยังไง
แต่นี่แหละที่ดั้งเดิมมันที่ไอ้ ที่เจ้านายเขาอยู่อ่อนนุช
อ่า
ทีนี้ เขาไปเช่าของเจ้านายมาจอดรถ
อ๋อ
แต่ป้าก็อยู่ตรงนั้นประจำ
อยู่ตรงนั้นได้ใช่ไหมเขาให้อยู่
อ่า
อ๋อก็ดีแล้วแหละ
ก็อยู่ตั้งแต่เกือบ20 ปีแล้วเนี่ย
เหรอ มีห้องอยู่ตรงนั้นเลย
จ้า
อ๋อนี่อันนี้ของนี่เข็นไปก็ต้องไปที่นั่นก่อน
จ้าแล้วก็ไปเก็บไว้นั่นแหละ
อ๋อ
เวลารถมา เยอะแล้วก็เรียกรถมาเอา
อ๋อเอาแล้วเรา อ๋อที่เข็นพานนี่เข็นไปหาเก็บ
จ้า
อ๋อผมคิดเอาไปขายข้างในไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อนี่เอาไปเก็บไว้ที่นั่น
อ่า
พอได้เยอะแล้วก็โทรเรียกรถของมาหารับเอาไป
จ้า
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเอาไปก่อน
อ่าได้เอาไปก่อนเอาไปได้เลย เดี๋ยวก็กลับมาเอาอีก
เดี๋ยวก็เอาอีกคันหนึ่งออกมา
อ่าครับครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ ป้าเขามาเอาไปเที่ยวก่อนเที่ยวแรกก่อน เนาะเดี๋ยวถ้าไม่ติดงานก็เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ป้าเขาแกกลับมา โอเคขอบคุณครับใครเห็นคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยนะ ไม่ได้หวังประโยชน์อะไร ก็ ไล่เก็บไปถังขยะหน้าตึกนี่แหละไล่เก็บแล้วก็เอาไว้ให้เขานะให้ฟรีไม่ได้ ขายอะไรเนาะโอเคขอบคุณครับ